สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการแอบอ่าน ไลน์ กันนะคะ โดยที่ไม่ให้ผู้ส่งรู้ตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป Play Store ก่อนนะคะ เพื่อเข้าไปดาวน์โหลด ตัวแอปแอปหนึ่งอะค่ะ ให้พิมพ์ชื่อตามนี้นะคะ เป็นแอปตัวนี้ค่ะ Unseen Last Read อะค่ะ แล้วก็เราจะเห็นเขาขึ้นมาให้เพื่อนๆมาดูตัวที่เป็นไอคอนสีฟ้าตัวนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ติดตั้งนะคะ เมื่อระบบเขาติดตั้งให้เราเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้เราเข้าไปที่แอปตัวนี้เลยนะคะ ตัว Unseen นะคะ เมื่อเข้ามาที่แอปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทำตามขั้นตอนนี้เลย มาเลือกที่ next นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ next อีกรอบอะค่ะ อ่า ระบบเขาก็จะบอกอะไรต่างๆ ก็มาเลือกตัวนี้อีกรอบนะคะ next ระบบเขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะใช้แอปแชทตัวไหนอะค่ะ ที่ต้องการอ่านโดยที่ไม่ให้เขารู้ค่ะ ก็ให้เรามาติ๊กตรงนี้นะคะ อ่า ปุ้ยเลือกเป็นเฉพาะไลน์นะคะ ตัวนี้ ก็ให้เขาติ๊กเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ ต่อมาก็มาเลือกที่ next ต่อค่ะ อ่า แล้วก็ระบบเขาก็จะให้เรายอมรับโดยอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ยอมรับเงื่อนไขก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาเปิดการเข้าถึงการแจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้โยกให้เขาเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ มาเลือกที่อนุญาต นี่ค่ะ เราก็เปิดการเข้าถึงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวย้อนออกไปนะคะ อ่า ระบบก็จะขึ้น ป๊อปอัพ ก็ให้เรามาเลือกที่ตกลงนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าตาตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้เรามาเลื่อนตรงนี้นะคะ ตรงแถบตรงนี้ แถบตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้ตรงนี้ค่ะ แถบสีเทาๆ ตัวนี้คือไลน์ของเรานะคะ ให้เรามาติ๊กตรงนี้ค่ะ ระบบก็จะขึ้นแถบสีเขียวกับแอปตัวที่เราเลือกนะคะ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวปุ้ยจะลองส่งแชทเข้ามาที่ไลน์เครื่องตัวนี้นะคะ อ่านี่คือตัวไลน์ที่เราส่งมานะคะ แล้วเราก็จะใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้ตัว Unseen นะคะ เปิดเข้ามาอ่าน ก็ให้คลิกไลน์ตัวนั้นเลยนะคะ ที่เราต้องการจะเปิดอ่านนะคะ อ่าระบบเขาก็จะบอกว่า ตรงนี้อาจจะมีโฆษณาคั่นกลางนะคะ เขาก็จะบอกว่าเราได้รับข้อความตอนไหนนะคะ อันนี้จะเป็นข้อความก็คือคนนั้นเขาทักมาสวัสดีใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเพื่อนเขาส่งสติกเกอร์มาให้เรา ถ้าเขาส่งสติกเกอร์หรือว่ารูปภาพมาให้เราค่ะ เราจะไม่สามารถอ่านได้ จะอ่านได้เฉพาะข้อความนะคะ ที่เป็นตัวอักษรนะคะ อ่าเดี๋ยวเราออกไปดูที่แอป ไลน์ ว่าเขาส่งตัวแชทมาให้เราหรือเปล่า แล้วข้อความเป็นแบบไหนนะคะ เข้ามาที่ ไลน์ นะคะ ปุ้ยเข้ามาที่เพื่อนนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้คือเป็นการที่เรายังไม่ได้เปิดอ่านนะคะ เพื่อนทางนู้นเขาก็จะเห็นว่าเรายังไม่เปิดอ่าน อ่าเดี๋ยวเราจะคลิกไปที่ตัวนี้นะคะ ที่เขาส่งมาให้เรา แล้วเราใช้แอป Unseen เปิดอ่านเมื่อกี้ค่ะ อ่าวันนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นว่าเขาส่งสวัสดีจริงๆด้วย แล้วก็เป็นสติกเกอร์ ซึ่งเมื่อกี้สติกเกอร์เราจะอ่านไม่ได้นะคะ อ่าเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะสามารถแอบอ่านไลน์ของคนที่ส่งมาให้เราค่ะ โดยที่ไม่ให้เขารู้ว่าเราอ่านไลน์ของเขาแล้วค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการอ่านไลน์โดยที่ไม่ให้เพื่อนรู้ตัวนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ